สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันเป็นประจำกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับผมสาระดีๆในการใช้โทรศัพท์มือถือในชีวิตประจำวันของคุณผู้ชมครับเช่นกันครับสำหรับวันนี้ฮะผมมีอุปกรณ์เสริมตัวหนึ่งมารีวิวให้กับคุณผู้ชมได้รู้จักละกันนะครับผมโอเคคราวนี้นะฮะเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้คืออะไรนั่นคือนี่ครับผมขาตั้งโทรศัพท์มือถือฮะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวคุณผู้ชมบางคนก็จะเริ่มด่าผมแล้วว่าเฮ้ยเอามารีวิวทำไมจ้าแค่ขาตั้งโทรศัพท์มือถือฮะเนื่องจากว่าเจ้าขาตั้งตัวนี้มันเจ๋งจริงๆนะครับคุณผู้ชมฮะนอกจากนะฮะเขาจะเป็นขาตั้งชนิดที่มี3ขานะครับผม1 2 และ 3 นะครับคุณผู้ชมฮะเขาเองนะครับมีความแข็งแรงมากฮะเป็นพลาสติกชนิดหนาทีเดียวฮะหากคุณผู้ชมได้เห็นตรงนี้นะครับจะพบว่าเฮ้ยจริงๆมันหนามากเลยนะฮะเจ้าพลาสติกตัวนี้นะครับผมและที่สำคัญเจ้าหัวข้างบนนี้นะครับยังเป็นหัวบอลที่สามารถหมุนไปมาได้ด้วยนะครับหลากหลายทิศทางฮะแต่การจะหมุนทุกๆ ครั้งนะครับคุณผู้ชมฮะเราจำเป็นจะต้องดันเจ้าตัวนี้นะครับซึ่งเขาจะเป็นพลาสติกแข็งที่ค่อนข้างแน่นทีเดียวฮะเดี๋ยวผมซูมให้คุณผู้ชมดูใกล้ๆนะฮะมาแป๊บหนึ่งนะฮะมับนี่ฮะคุณผู้ชมครับผมเจ้ายันเต็งตัวนี้นะฮะเวลาทุกครั้งนะครับเช่นตอนนี้คุณผู้ชมจะเห็นว่าผมขยับเนี่ยมันแข็งมากเลยนะแต่ทุกๆ ครั้งนะครับก่อนที่เราจะใช้เราจะต้องดันเจ้าตัวนี้นะครับผมดันมับเข้าไปตรงนี้นะฮะปั๊บเข้ามาพอดันนะฮะเราถึงจะหมุนเจ้าหัวบอลตัวนี้ไปไปมามาได้ครับผมถามว่าแปลกไหม <laughs> จริงๆจะบอกว่าไม่แปลกอะไรหรอกครับผมเนาะแล้วเอามารีวิวทำไมเพราะมันมีของดีบางอย่างอยู่ครับผม เจ้าของดีที่เราพูดอยู่ตอนนั้นก็คือนี่ฮะเจ้าตัวหนีบโทรศัพท์ครับดูหน้าตาเหมือนตัวหนีบโทรศัพท์นะคุณผู้ชมฮะอ่ะดูกันชัดๆฮะดูกันชัดๆครับว่ามันโอเคไหมเอาทำไมซูมไม่ชัดนะจ๊ะโอเคเราดูกันตรงนี้เลยนะครับคุณผู้ชมฮะเจ้าตัวหนีบโทรศัพท์ตัวนี้นะครับมันสามารถจะคลายออกมาได้นะครับเพื่อขยายช่องนะฮะแล้วหมุนเข้าไปก็ได้แบบนี้ครับผมในส่วนข้างล่างและข้างบนตัวนี้นะครับก็จะเป็นยางฮะเป็นยางที่ทำให้ช่วยให้มันไม่หลุดฮะคุณผู้ชมครับผมมันจะไม่หลุดฮะเพราะว่ามันเป็นยางครับผมคุณผู้ชมฮะดูสิฮะ คราวนี้ มันแตกต่างยังไงและมันมีดีอะไรครับผมก่อนหน้านี้คุณผู้ชมที่ติดตามเราอยู่ประจำจะทราบแล้วว่า ผมเคยใช้เจ้าตัวแบบนี้ฮะยืดได้หดได้แบบนี้นะครับหนีบโทรศัพท์มือถือของผมนะฮะSamsung Note Fan Edition นะฮะแล้วก็ปรากฏว่าครับหลุดกระเด็นไปต่อหน้าต่อตาคุณผู้ชมไปเลยครับผมเราก็เลยรู้สึกว่าโอเค แบบนี้มันไม่โอแล้วล่ะเพราะว่า ถึงเวลามันลื่นหลุดขึ้นมานะครับมันจะทำให้โทรศัพท์มือถือของเราหลุดกระเด็นได้เลยครับแล้วก็ทำให้เกิดลักษณะการจอแตกแบบนี้ฮะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในมือผมเนี่ยนะฮะโทรศัพท์มือถือผมซื้อมาหมื่นกว่าบาทได้ 2 เดือนนะฮะตกแตกต่อหน้าต่อตาเลยครับ ช้ำใจเนาะ แล้วทีนี้เจ้านี่มีดีอะไรครับผมนี่ฮะเนื่องจากว่าการปรับองศาของเขานะครับเราสามารถที่จะคลายออกมาได้เต็มที่เลยนะคุณผู้ชมคลายออกมาให้มันกว้างได้เท่าที่เราต้องการนะครับจากนั้นใช้โทรศัพท์มือถือของเรานะครับหนีบเข้ามาฮะหลังจากหนีบเข้ามาตรงนี้นะครับคุณผู้ชมฮะเราจะพบว่าเราสามารถที่จะหมุนนะครับปรับความแน่นของเขาฮะปรับความแน่นของเขานะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังเนี่ยนะครับปรับให้มันพอดีได้ฮะคุณผู้ชมฮะเราสามารถหมุนให้มันปรับพอดีได้ต้องการให้แน่นมากแน่นน้อยฮะต้องการให้แน่นมากๆเราก็หมุนให้มันแน่นขึ้นครับผมคุณผู้ชมฮะและที่สำคัญนะครับมันจะไม่สร้างแรงกดดันจนมากเกินไปให้กับโทรศัพท์มือถือของคุณผู้ชมนะครับเนื่องจากว่าหน้าจอของเราเนี่ยเป็นส่วนสัมผัสที่บางรุ่นก็บอกถึงแม้จะเป็นกอริลลาคิงคองซิมแปนซีกลาสคลาสไหนก็ช่างนะฮะแล้วสุดท้ายนะครับมันก็เป็นส่วนที่รับแรงกดดันแล้วมันก็แตกได้นะฮะคุณผู้ชมฮะซึ่งการที่เราใช้เจ้าตัวนี้นะครับคุณผู้ชมฮะมันทำให้เราสามารถที่จะปรับนะฮะความแน่นของมันได้ครับว่าเราต้องการให้มันแน่นในระดับไหนฮะจนไม่ส่งผลกระทบกับโทรศัพท์มือถือของเราครับผม และเมื่อใช้ควบคู่กับขาตั้งของเขาเองนะครับซึ่งเป็นเกลียวแบบนี้นะฮะเราก็เพียงแค่หมุนเข้าไปครับคุณผู้ชมฮะหมุนเข้าไปแล้วก็ปรับตั้งให้มันพอดีครับผมโดยการใช้งานนะฮะเราสามารถจะใช้งานให้เป็นไม้เซลฟี่ก็ได้ครับผมโดยการปรับองศาของเขานะครับปรับแบบนี้ให้ขึ้นมาเป็นไม้เซลฟี่งอๆแบบนี้ให้กับเราก็ได้นะครับเดินไปเดินมาฮะหรือเซลฟี่จนเบื่อนะครับเอาขาตั้งกางออกนะครับปรับองศาทิศทางให้ดีฮะเราก็วางโป๊ะเข้าไปกับโต๊ะเก้าอี้ที่ไหนก็ได้ฮะก็จะกลายเป็นการตั้งเวลาถ่ายที่ดีมากๆอันหนึ่งเลยนะครับที่สำคัญฮะราคาไม่ได้แพงครับคุณผู้ชมฮะ100 กว่าบาทเองครับผมเองไม่ได้มีขายนะฮะเดี๋ยวสักพักหนึ่งผมอาจจะเริ่มหาของดีๆถูกๆมาขายให้กับคุณผู้ชมบ้างก็ได้นะครับไม่รู้คุณผู้ชมจะอยากซื้อกับผมหรือเปล่า <laughs> รีวิวไปรีวิวมาหาเงินใช้ซะเลยดีไหมฮะคุณผู้ชมครับเจ้าตัวนี้ราคาเพียงแค่100 กว่าบาทนะฮะหมายความว่าเซตนี้ทั้งคู่เลยนะครับทั้งตัวขาตั้งแล้วก็ตัวหนีบตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมอ้าแบบนี้ก็ได้ฮะอ้าเสร็จก็หุบนะครับผมเราก็ปรับทิศทางฮะเป็นไม้เซลฟี่ไปไหนก็ใช้ได้เลยฮะจะเล็บส่งไลฟ์สดลงเฟซโอเคตัวเดียวเอาอยู่ฮะคุณผู้ชมฮะลองไปหาซื้อกันดูนะครับ Shopee Lazada ร้านขายยาก็คงจะมีขายเนาะคุณผู้ชมเนาะเฮ้ยพูดเรื่อยเปื่อยละโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามเราครับพบกับเราได้ทุกวันเที่ยงตรงและ2 ทุ่มอย่าลืมไปดูช่อง Teddy on Tour นะครับพาคุณผู้ชมเที่ยวฮะพาคุณผู้ชมกินพาคุณผู้ชมแอวทั่วราชอาณาจักรครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามเรา สวัสดีครับบ๊ายบาย